คำจบขันข้าวใส่บาตร ก่อนอื่นให้ว่านะโมสามจบเพื่อน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน แล้วจึงจบอธิษฐานออกเสียงเบาๆว่าดังนี้ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ได้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ได้พบพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้นเทิน